ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ราหูย้าย ส่งผลให้หกราศีดวงดีไปอีก สิบแปด เดือน เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานั้น เป็นช่วงเวลาที่ดาวราหูย้ายครั้งใหญ่ และดาวราหูจะย้ายราศีทุกๆ สิบแปด เดือน ดังนั้นในวันนี้ทางช่องของเราก็ได้มานำเสนอ ดวงราหูย้าย ส่งผลให้หกราศีดวงดีไปอีก สิบแปด เดือน หมดทุกข์ ดวงมา ฟ้าเปิด เชื่อกันว่าดาวราหูไม่ได้เป็นเพียงแต่ดวงดาวแห่งความโชคร้าย แต่ดาวราหูยังให้คุณดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาได้เช่นกัน ถ้าดวงดีมากๆ ก็จะดีสุดๆไปเลย แต่ถ้าดวงแย่ก็จะแย่สุดๆเช่นกัน เรามาเช็คดวงกันดีกว่าค่ะ ว่าคุณจะเป็นหกราศีดวงดีนี้หรือไม่ ราหูย้ายส่งผลให้หกราศีได้แก่ผู้ที่เกิดในราศีต่อไปนี้ หนึ่ง ราศีเมษ จะพบกับความเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมาก การงานธุรกิจกิจการการค้า ก้าวหน้า หรือขยับขยาย บางท่านจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ในบางสิ่ง ได้ทำอะไรใหม่ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงแล้วจะนำไปสู่ความสำเร็จในอนาคต รวมถึงยังมีดวงได้โชคลาภอย่างไม่คาดคิดอีกด้วยค่ะ สอง ราศีพฤษภ ดวงการงานหรือธุรกิจการค้า หลังจากนี้เป็นต้นไป สิ่งที่เคยทำมา สิ่งที่เคยลงทุนลงแรง จะนำพาไปสู่ลาภผล บังเกิดความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่อลังการ มีข่าวดี โอกาสใหญ่ งานใหญ่เข้ามา สิ่งที่สะดุดติดขัด จะเกิดความคล่องตัวกว่าที่เป็นมา ปัญหาค้างคา จะลุล่วงผ่านไปได้ในทิศทางที่ดีค่ะ สาม ราศีกรกฎ ถึงเวลาเจอจุดเปลี่ยนของชีวิต ที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ทั้งในหน้าที่การงาน ธุรกิจการค้า เปลี่ยนแล้วสำเร็จ เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่เติบโต ก้าวหน้าขึ้น ขยับขยาย งานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง การเดินทางไกล ไปพบชาวต่างชาติ ขายของออนไลน์ จะเฟื่องฟูแบบสุดๆ เป็นเศรษฐีเงินล้านก็ได้เลยค่ะ สี่ ราศีพิจิก เหนื่อยหนักไม่ราบรื่นมาเกือบทั้งปี ถึงจุดเปลี่ยนผ่อนคลายสักที โดยเฉพาะเรื่องการงานและบริวาร ปัญหาต่างๆที่สะสมอยู่จะคลี่คลาย มีดวงที่จะต้องเปลี่ยนแปลง ก้าวหน้า ขยับขยาย งานใหม่ธุรกิจใหม่ สังคมใหม่ บางท่านมีเกณฑ์จะได้บ้าน รถ สร้างครอบครัวต่อจากนี้ไปจะมีแต่ความสุขค่ะ ห้า ราศีมังกร ดวงส่งผลกับทิศทางที่ดีที่จะส่งเสริมตัวเอง จะมีข่าวดีเข้ามา มีโอกาสใหม่ๆ ช่องทางการทำมาหากิน รายได้เพิ่ม บริวารจะให้การสนับสนุน มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้าย เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เจอสังคมใหม่ การเดินทางจะนำพาโชคดี ดวงธุรกิจและการงานจะมีความก้าวหน้ามากจากนี้ค่ะ และสุดท้าย ชาวราศีกุมค่ะ เด่นสุดในเรื่องดวงการเงิน ต่อจากนี้ไปมีเกณฑ์จะหาเงินได้มาก แต่จะเป็นแบบหาได้เยอะก็ใช้เยอะ แต่ก็จะใช้หมดไปกับความสุขของตัวเอง บริวาร หรือคนรัก ซื้อบ้าน ซื้อรถ ของมีค่า มีราคา ของฟุ่มเฟือย การลงทุน ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ ฝันอยากได้สิ่งใด จะได้สมใจปรารถนาเลยค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตค่ะ